ลุงขากําไรเฮาเข้ามาด้วยลองพี่น้ําทมน้ําน้องอันเฮาเข้าว่าพี่นํามึงกวนไดมืนห่างดุ่มย้อนกว่ากูดีกูดางกวนกูมึงในคั่นเนาะมึงเจออันอ่ําไปเลยหญ้าปางตึกปางซึกปางซื่อก็ซ้ําหญ้าพนําทมนําน้องคั่นเนาะมื้อหนาวาเลยหันหลายตีหลายวันหลายวิงอันนําทมมาเจอนั่นมึนหนังห่าง เป็นรองทบเพอันอยหา่อันลงก็เปือนนึงกันเนาะเออพอขาดวยรองทบเพในอํมบาคือไหลอําบาเมืองไหลเปือนกอหักซื้อเผือคือมันคันเนาะมันหนาวขาดเลายฮาน้ำท่วมมีสายเกงย้งไฮผักเหนื้อขันเนาะพีน้อ,นอ,นองกนไทยกุ้งเทพหลายทีหลายตางเปื้อนอ่อนกันโคมมือกัน ตาเดซอยแถมพี่น้องทบเทนําโทมอั่นมากันเนาะนําโทมนําน้องอันใดดูอันใดสุมเฮือนยอันใดสุมกูซื้อกูลองอันใดสุมชุนการหาเด่งต้องซื้อก็เลยชาวในเปิ้นได้ซอยกันคั่นเนาะเออเปิ้นเป็นไดคั่นเนาะมงเปิ้นเออมงใต้ขาโลทบเปงตึกออนจองเฮาขาบ่อ่อนกันซอยแถมกันคอในก็โลวนด้วยคั่นเนาะมังโกมังนก ลวงดาร์อยแถมบ่ได้ปีก่อปี้หลายเลือก่เลือนี่หลายเต็มหลายอยแถมไผก็ได้มีคั่นเนาะเออยนเบื้อไหนแหละโขาด้วยคือบ่นายอย่าว่าเป็นปางตึกล่ะเปนเน้ําทมน้ําองนจอยแถมกันอ่าเหมือนหนังไตเอาขากอันลหันว่าอยแถมกันก็ปดนั้นปดได้10เหียญ20เหีย46เหียญนั้นก็อ่าหันีอมคั่นเนาะพี่น้องตขาอยู่เมืองไทยสิได้ตึกซนกันอ่าโฮมมโฮมมือกันสิได้โอนเงินออยแถม้ก็เป็นอันดีคั่นเนาะ เออเยี่มันนั้นเพื่นวันนั้นพอ่าวนโดยบอถูกไล่ทบยาอันวันนั้นอ่ำไปอยู่วันไหลอ่ำใบอยู่เมืองไรอ่ำใบอยู่ปวดไรกันเนาะมันเปลืองกันว่าเพื่อกวางเพื่อกางละเป็นอันนั้นก็เป็นเพื่อนำทุ่มนำนองอะไมันเปลืองกันเตือนในก้วยกันเนาะเออมาวันนนู้ด้วยไหนเพื่อันมากกองมากกลางลงตุกมาอันก็กเนี้ตายกว่าตายเหมี้ยตายก็หลวดอ่ามันยังอ่ำเอา กวยกอดดังเพียนดังหมู่บ้านอ่ามันก็ยังเป็ี่ยนนะจุดนั้นขันเนาะพอมาด้วยน้ำท่มน้ำนองไอ้สมอ่บีเพลอ่บีโกเล็กโกอ่บีโกใหญ่อ่บีอีสั่งกันเนาะมังมุดขานน้ำท่วมนั่นอืมทีใส่มันกว่าทีใส่มันท่มนั่นพอว่าตันใดก็่าอะไรตันใดก็มาลุรนมาก้ามันก็กำมุดขานเนาะมังกับมุดอ่บากับเข้าสานอ่บากลุ่นด่างไว้อันมีอยู่ในในยี่เือนตั้นใดกว่านาะมันเด็ดท่มมันเด็ดน้อง มันตีโทมกับเชลเลอันไรกับก็ไรอันไรกับก็ตีชาติีกวยคันเนาะข้อคของกูเื้อกูร้องนั่นน้ำโทมได้เพี่น้ำโทมได้เพราะว่ามันมาขึงบนมาแก้มไหนใครว่าเฮี้ยงหรือเพี่บางตึกคันเนาะเพี่บางตึกในบนยิ่งกันนุ่นมังกันในบวกตายก็ตายว่ามันตายก็ลวดกว่าไอ้พวกวามันเย็นมากเนี่ยเขาขึ้นมาด้วยมังตีมังตั้งก็ยังเก็บอะไรอยู่มังตีมังตั้งก็ยังกวอยเสี่ยงคันเนาะเพราะว่าไพ่ใม่อืมสําหรับไพ่ใม่นี่ยก็บผมไม่ดังคู่ดังเวงผมไม่เปลี่ อ่าางหลังยังมา่กี้บอกอะไรขึ้นกันเนาะเพราะเพนนำอะไรได้อ่าเจ้าสายมันกวาได้มันมีเลยังคันเนาะมันไววยังคะอ่าอันกวนก็ดีกวนอันกวนก็ดีมังไก่เนี่ยคันเนาะอันจมก็จมอันหายก็ดีหายอันตายก็ตายนั่นขนาดอ่บ้ามูบ้ามาบ้ากาบ้าไก่หายหมดค่ะอ่าน้ำทมไหยมันถึเป็นเื้นได้คันเนาะยืนวันน้เลยลองน้ำทมนี่ก็เปลี่ยนเตีอนหันว่าเมืองปืนได้ปืนยัง ขัดเจรจอยแถมกันครับเนาะเปินมีหลวงปองจึงเปินมีนาทวันอ่าเปิลลอยแถมมากกันอ่าเฮือนสามสี่ร้อยเฮือนร้อยสองร้อยก็เปิลนับอ่านโหลฬานโกนมันครับเนาะเปินขึ้นจอยขึ้นอ่านทบหญ้าโหลฬานั้นเปินยังขึ้นกลุ่มทวนครับเนาะอ่าเปินทบเพย์บินองทบเพย์สายเมีสายเกียงไฮน์ันนี่ก็พอสายกุ้งเทปตั้งสิงกูดีกูด่างโคมันตั้งสิงเฉลี่ย มื่อจอยแถมนั่นเป็นเงินเปลี่ยนข้าวนำตั้งสีกินเปลี่ยนโกเป็นกวางค่ะอ่ามือหนาวข่ะอันเปิ้นเจียกอ่ากองข้าวเปิลเจียกน้ำเจี๊ยบเจียกข้าวกันเนาะเออเปิ้นเจียกกันเช่นนั้นครัอ่าเมืองเบิอนกันเนาะเมืองไทยกันเนาะเออเมืองไทยก็อันเมอจอยแถมกันก็เปลี่ยนอันหันลี่ยินจมกันเนาะอันนำไปเมอจอยแถมกันก็เอาต้วยคือเปิ้นคือเฮาคันเนาะเออเพราะว่าเก้าคนนึงก็ไปไลยจอยลงในคือเฮาในไหนเฮามีน้ำเตะใครจอยคือเอาขึ้น ก็กว่านึงบ่ได้จ่อยลงรายการวันกันเมืองนี่ก็มีน้ําเตยใครจ่อยการวันกเมืองเอานกันเนาะอ่าเฮาาหลู่เลียเียนด้วยปืนกันเนาะกวนเฮาาในบ่ฮู้ปืนตืนฮักคือ่ฮู้ปืนืนฮักคือกันเนาะฮู้เ้าเก่าดีว่าช่างฮู้ว่าเ้าก็ได้เฮ็ดช่างฮู้เ้าเก่าที่จ่อยช่างในจังกันเนาะอืมมังกมังนหัวปืนอันว่ายในกยในเขมในปืนมังื้อมลงอันมียกงเขมนั่นเป็นลองยอมเฮาามังลองมังลายคนะ เออขากอเคลัดป้าเจ้าแนวค่ะมังมาเด้กกับหญ้าใสอันพี่น้องก็เตรียมบ้ามันนำมันขันเนาะเกลียวพีน้องเขาเตรียมบังมาก็เตรียมข้นเนาะกวยกาหมังที่หมองรองในป้อมจบกาป้อมรัดกว่าในยิ่มป่องเสอร์ฮะเนาะเออกวนขัาวในอยู่ที่เริ่มว่าการหักซื้อหักคือการหักพิงยีพิงทุ่งว่านั้นมันอยู่จำเงาลายมันค่ะพวกเงาลายมันนั้นเป็นเหล้ากลุ่มว่ามันเป็นพิงเีพิงทุ่งเขาเลยเอามาใจตื้อดี่ีก็มันมันขึ้นใหญ่ยอนมันค่ะ สังเกถึงเงาลา่กาบานทีเขาวาโหลดใจเออพิงเงยพิงท่งอันนนาในเล่เขามาใจก็อันไนก็มายถึงว่ามันคึบนนมันก่อดังนาค่ะเออยันบนในเลเงาไายมันในกูซื้อก so ูลงในหลให้ดจมเงาไล่ขนาดมึงนังเขาเดียเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็เฮ็ดจมขิงพนเชค่ะพนตุกเลยเขาก็เฮ็ดหน้าในกะไทยหน้าเหยหัดหัในปืนวาว้นหยองกันเล่ค่ะมึงในชอบหน้าในเลมินนำก็ชอบหน้าเหียงหนาหัดเนี่ยปืนวาวก้นหยองกันใช่ค่ะ เออย้อนมานี่แหละโจเฮ็ดซ้ําเงาไายข่าคูซือกูลองนี่เงาไล่มันันมาเฮ็ดก็บ่เป็นก็มันมันคึกมันขึ้นอือเปิ้นว่าอตางมเฮาตื่นกันคั่นนะเนาะเอออากีเฮาตื่นนงคั่นนะอือบินว่าเจอไหนย้นานี่แหละลองเงาวันนั้นน่ะมันเรียก่ซึ่งหื้อก่าเฮาโลกเกาซอมเลาะมันไันค่นนะอื ลอยยางซ o อมล็อกลอยเกี่ยวซ o อมไล่ค่ะว่าการหวานเกี่ยวการเมืองเกี่ยวการเฮื่อนเกี่ยวการผูกการเมียเกี่ยวการผูกการเมียก็เขามีผูกมีเมียเนี่ยเขาสม่งเดมาเฮ็ดเมือน่ะเขาเป็นปินเบาวเขาสมเด็จมาอยู่ดูเมื่อน่ะเาเป็นเมือเป็นเา้าก็อันนั้นมันไปเจรไล่มันค่ะมันเป็นญไล่มันอืมมันปิ่นอ่ะมันเลียกไล่อ่ะห้มใจหมาอ้อมใจเํามืสใจเช้าไก็เขาลอยอยู่ตัวมือนโปอยู่ลยเลยอยู่ตัวมือนโปเฮือนลยเลยอยู่ตัวเมืนมีเฮือนนั่นขนาด เออผู้หญิงก็ตอนนั้นการเมืองก็ตอนนั้นค่ะเนาะกัาคนหนึ่งมาเห็การเมืองเออในก็หลเลยอยู่ซ่วมหลอกเลยขังการเมืองอันเจเจดั่นค่ะอืมเจ้าเก่าเป็นผ่ายการเมืองลงสงลงเสียวเลยเป็นบนั้องน้ำนังไลแต่อย่าเจ้าเก่าสียเลยเจ้าเก่าทำมาเปียนเดียนวะเก่าในเฮ็ดกินการเมืองในนั้นค่ะน่ะเออเปียดเดียนกุเมืองเัยนะเป็นคนเฮ็้กินการเมืองเัยนะเพราะมเฮ็ดการเมืองข้นอยังไม่สรงก็เออมีเนี่มันหนังเจ้าเก่ามาเปียดเรียนกุเมืองเลยนะ ก็ว่าเจ้ากาอเปียเหรียญขึ้นดูเจ้ากาอได้มันไรกันเนาะอ๋อก่อนในเหรียนเปียเดรีก้นมือก่อนเหยียก่อนการมือก่อนทำให้การสุนดูเฮียเกาะให้การซื้อจัดว่าเออโชคก่อลาดเมี่งก่อนทำมาฮ็ดเมี่งเขียวฮักซื้อฮักคือก่อนทำขึ้นพันซื้อขึ้นคือมังขึ้นซื้อขึ้นคือก่อไกวก่อนทำเขียว่าฮักวันฮักมึงก่อนทำดัดถึงคือฝืมไปทำบ่ปังว่าเพียงอ่าในเวียงทำบ่เอาเย็นเป็นวันนอกอ่าซื้ออันเป็นวันนอกก่อนทำบ่เป็นวันห้ามเออซื้อใน เต็นเซนดาว่าเจ้าเก่าพักวันทางมืออันใดก็เจ้าเก่าขึ้นทัดสร้างผังมันกันเนาะอ้ำไลวางก้อไลมังไผค่ะอ่าไผเป็นอยู่ถ้าเราค่ะวุ่นเนาะค่ะเออลาดปลาเส้นอิงค่ะเนาะยืนบ่ได้แลเตียนค่ะละก้ออยู่ในอ้ำไลวางก้อได้ไผอ้ำไลวางหมู่ไลจุ่มไลก้อยกะไผซำเป็นอยู่ละอันติว่าเจ้าเก่าเฮ็ดการวันกันเมืองสิละซำอ้ำเฮ็ดการวันกันเมืองนั่นโซบลาดเมียวหนึ่งสิละเจ้าเฮ็ดเมียวหนึ่งนั่นเออ ย่นปืนในเล่ไข่ผักถึงปีน้องเขาเฮามุนเมเกลียขายยางจอมลายไข่จอมล็กกอกยกซ้จอมป๋วมันค่ะหนังเอื้อตีขึ้นอย่ามาสูงนั้นปืนเฮ็ดนันค่ะปืนเดียนการเมืองกวนอันเดียนการมกเมองเอาไว้เฮ็ดนั้นอ่าก้นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก,ก็เรียนจอมลายไข่จอมล็อกค่ะอ่าขิงซอมหน้าก็บนชอมขิงปาดเข้าก็บนปนาดค่ะอ่าขิงเฮียงมาหล่เฮ็ดการสังขิงคื้มาหล่อเฮ็ดการส áng, ังใ,สในวรรกวนมึงก็ หลัวเรียกลาย z o ลอก z ม o ลายจริงๆครับอืมย <rawd> ืนเปื่นได้กูซื้อกูลองได้การเมืองก็เหมือนหนังการขึ้นการยีก็การขึ้นการยีก็มาเทียกด้วยก็เหมือนหนังการนั้นการเมืองยาะกูซื้อกูลองมันหลวมมีปักมันหลวมมีเปิงการขึ้นก็ปักเปิงกัรเน้นหนัขึ้นนั้นปีอย่างเผื่อมันขนาดเนาะเออป่อมีปักเปิงเนี่ยมันตั้งอยู่ต้องกันครับอืมแต่เดี๋ยวปุกบอกนาขึ้นเพิ่นกินใด้มันขึ้นใหญ่ครัหรอป้อมนีปักมีเปิงการซื้อการเมืองก็โดนนั่นอะ ก็มีป้าก็มีเปลืองอ่าเพอเฮ็ดสังเฮ็ดนไงอ่าพอจู่เสียงรู่มาในป้าก็นั่งเซ็งค่ะอ่าอันเฮ็ดพี่เด็กโกงสองโกงก็ยังเน่ะเออย่นวันนี้แหละใครผักถึงพี่น้องเขาฮาหมอฮักซื้อฮักคือฮักหวานทางเมืองอันเจ็ดอันสั่ซื้อหมดซื้อมันสิกรรมาดมือสงฆ์กนเหมือนได้ สิบสามวันเกาหลิลนตีเฟสสองเหงไปส้นสี่นับปีปีได้สองเหียงไปหนึ่นงป,ปากไปสิบแกดนี้หันทีเดืนสิบมาสิบเก็ดคำอันพี่น้องเขาในหัดอยู่ในตินนํำนองคมนาคมตงังอ่าเขาในเหิอนอ่าพี่น้องวันโตตัดทุ่งกงสีเรียงตุนตีเมืองไปปสาน กองตีวานอันสัตเฮ็ดปังไปเขียวไปเฮ็ดทุกปีปีนั้นค่ะอ๋อปีนี้ได้ก็ย้ําตัวว่าน้ําน้าพี่น้องทุกดูใหญ่ซุ้มําก็เพิ่นนึงเลยนั้นพีในเมืองในเ่านทาเพศภาําท่วนํานําโ ແลະເພຝັງຄຶດສຶກເສີຊິຢາກໄດ້ທຸກຄາຄັນເສີເປັນດອງໄມ້ດອງເດນ້ຳຫຸ່ນນ້ຳຕາຊິປົນຊິມັນໃນຄັນແຫຼະປາງກ້ອຍຊິເຂງໄຟເຮືອຕຶງພວກເຮົາຄາອັນຊັ້ນເຮັດຢູ່ວດາຕປີແກໍີໃນທອາເັນຊັເຮັດເແຫຼະໃຫດໄວໃນອາໍນແຫຼພສະພາວະເພນ້ ເອສີຄະເສີພີ່ປັງຈຶກຫາເມືອງໃຕເຮົາຄ້າອ່າເຈົໝໍວ່າດຽນໃຫ້ເສກໍາໃນອີອັງສູດເດງກ້າຖຶງພີ່ນ້ອງໃຕເຮົາຕານໂຕເມືອງອຸປະກຸນສະຫນອງໃນສິາ ไขนาะนั้งออกนะครับไคไนั่นเพื่อนเพื่อวามคำกว่าในเลยอันเพยนกว่าไถอธิค่ะไ่ต้งนั่นพรกุดอัน้ไม่ว่างเพิ่มเส่นะอะก็ยัด่อยห้งนำเสร็จแล้ใไรขุนในตั้งไ่หยัดก,กว่าก็เหยื่อทั้งนำติค่ะออก